กูตีไม่เคยรีเป้มึงวะบุมเก้าบุมเก้าบุมเก้าไปเลยกู บับอัลลอฮ์
มันไม่ได้กากนะตีมันนั่นแหละเนาะวุบแซงนี่ลมจางน้ำ
บุม
ไม่ว่าเทพ
มันเทปแล้วเดียนเนี่ยมันวุบแซงมันตบลงแมวไม่ได้ไม่ตาย
เออ ลัดเกต
คือนี้ถ้ามันตบลงแมวตายอัน โอกาสหน้าอยากก็กิเมล่าว่างอีตืบจางลง
มาอีกหนึ่งตัว เดวิมอน
ตายเลยไหมพี่
ดอกโจไม่ข่าวเว้ย
ตัว ห้าตัวเลย ว่าอีกเต็มที่ครบ
เหยียดแม่กระตันใช่ไหมอัลลอฮ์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 เหยียดแม่กูไม่รีบนะเยอะเหยียดแม่
เวลไหน
เสียลม
เวลไหน
ไม่ช่วย
ว้าวเวลไหน
จ็อกเกอร์วางระเบิด หายหมดเลย เหลือหน่อยนะว่าโอ้ยโอ้กินซะ พอกินตี
เสร็จแล้ว
ปัวปัวปัว
เดี๋ยวห้าตัวแม่ติดบัฟก็ติดสิ จุดมังกรก็ได้เลย เนาะจุดนี้
นี่ดีแต่ว่าเอาจอยืนว่าเพิ่มเด็บ50%ไอ้ลม
ได้เลย
เออ
ไม่ใช่ ล่างบับออก ลูกแมวปลอดเตี้ยมาได้
ไอ้ว่าเดี๋ยวตีกูจังเหยียดแม่ กูป้าเด็กมา
เลือดเหมือนตอนลกลัดน้ำหน่อยเดียวพาราดินตุกช่องที่ พาราดินตุกดอกที่พันแปดที่พันแปดเลยเดียว ช่องที่ คือตะกอไม่แตกัน